ถึงแม้ว่าประเทศยูเครนจะได้รับการสนับสนุนนะครับจากกลุ่มประเทศนาโต้มากสักเพียงเท่าใด และประเทศรัสเซียนั้นจะมีการใช้อาวุธในการโจมตีทางประเทศยูเครนมากเพียงเท่าใด ประเทศยูเครนนั้นก็ยังคงเสียท่าให้กับทางประเทศรัสเซียอยู่อย่างต่อเนื่อง และทางประเทศรัสเซียนั้นถึงแม้จะใช้อาวุธไปมากเพียงเท่าใด ก็ยังคงมีอาวุธที่โจมตีนะครับให้กับทางประเทศยูเครนได้รับความเสียหายอย่างต่อเนื่อง เช่นเหตุการณ์ครั้งนี้แหละครับ ที่ทางประเทศรัสเซียนั้นได้มีการโจมตีไปที่เมืองไมโกโลฟของทางประเทศยูเครนด้วยขีปนาวุธที่รุนแรงมากนะครับทำให้มีความเสียหายหลายพื้นที่มากในประเทศยูเครน ซึ่งไอขีปนาวุธที่มีความร้ายแรงสูงของทางประเทศรัสเซียนี้ มันคือขีปนาวุธชนิดใดกัน และความเสียหายที่เกิดขึ้นในยูเครนนั้นมีมากน้อยเพียงใด เดี๋ยวแอดจะเล่าให้ฟังครับ ก่อนอื่นนะครับแอดก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยในช่อง LEELiFE อยู่กับผมครับ LEEมีเรื่องเล่า เรื่องราวในวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวระหว่างสงครามรัสเซียกับยูเครนครับ ซึ่งในเหตุการณ์นี้นะครับประเทศรัสเซียนั้นได้มีการใช้ขีปนาวุธนะครับโจมตีไปยังเมืองนะครับในประเทศยูเครน นั่นก็คือในภูมิภาคไมโคลาอีฟของประเทศยูเครน รายงานนี้นะครับได้มีการรายงานไว้เมื่อวันที่ 15 ตุลาคมที่ผ่านมา การโจมตีด้วยขีปนาวุธของรัสเซียส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 1 ราย และได้รับบาดเจ็บอีก 16 ราย ผู้ว่าการเมืองไมโคลาอีฟทิวาลีคิม กล่าวผ่านระบบเทเลแกรมว่าการโจมตีดังกล่าวนั้นได้สร้างความเสียหายให้กับโครงสร้างพื้นฐานภายในประเทศยูเครน เช่น ร้านอาหาร พื้นที่สำหรับซื้อขายสินค้า และอาคารที่พักอาศัย กองทัพยูเครนกล่าวว่า การโจมตีของรัสเซียเมื่อคืนวานนี้ประกอบไปด้วยขีปนาวุธจำนวน 9 ลูก และโดรนจำนวน 17 ลำ โดยระบบป้องกันภัยทางอากาศของประเทศยูเครนนั้น สามารถทำลายโดรนหรือว่าสกัดกั้นโดรนได้ประมาณ 12 ลำ โดรนสกัดกั้นเกิดขึ้นเหนือภูมิภาคเชอร์กาซี เชอร์นิฮิฟ คิโรโวรัต เคียฟ มิโคเลฟ โอเดสซา และโปตาวากองทัพยูเครนระบุว่ากระทรวงกลาโหมของทางประเทศรัสเซียกล่าวเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาว่าได้ทำลายโดรนของยูเครนเหนือภูมิภาคเบลโกรอด เคิร์ก และตูลา ผู้ว่าการเมืองเบลโกรอด นายเวียเชสลาฟ กลาสคอฟ กล่าวว่าอุปกรณ์ระเบิดที่ทิ้งจากโดรนได้พุ่งไปโดนเป้าหมายอาคารที่พักอาศัย และทำให้มีผู้บาดเจ็บ 1 ราย เลขาธิการนาโต้กล่าวเมื่อวันจันทร์ว่ากลุ่มพันธมิตรจะยังคงสนับสนุนให้ประเทศยูเครนต่อไป แม้จะมีภัยคุกคามจากรัสเซียก็ตาม มาร์ค รุตเต้กล่าวที่คณะผู้แทนนาโต้ประจำยูเครนในเมืองวิสบาเดน ประเทศเยอรมนี ข้อความสำหรับประธานาธิบดีรัสเซีย คือวลาดิเมียร์ปูติน เราจะเดินหน้าต่อไป เราจะทำทุกวิถีทางให้แน่ใจว่าประเทศรัสเซียนั้นจะไม่ได้ดั่งใจ และยูเครนนั้นจะต้องชนะ อันนี้ก็คือคำกล่าวนะครับของมาร์ค รุตเต้คณะผู้แทนนาโต้ประจำประเทศยูเครนนะครับ ซึ่งรุตเต้นั้นนะครับกล่าวว่าพันธมิตรนาโต้เป็นพันธมิตรทางการทหารที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์โลก ซึ่งให้บริการประชาชนมากกว่า 1,000 ล้านคน เราพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับภัยคุกคามต่างๆ เราจะไม่มีวันถูกข่มขู่จากประเทศศัตรูอย่างประเทศรัสเซียในครั้งนี้แหละครับ ซึ่งวันจันทร์ที่ผ่านมานี้นะครับถือเป็นการเยือนยูเครนครั้งแรกของนายรุตเต้ซึ่งรู้จักกันในชื่อภารกิจความช่วยเหลือและการฝึกอบรมด้านความปลอดภัยของนาโต้สำหรับประเทศยูเครน ซึ่งในที่สุดนะครับจะเข้ามาดำเนินการประสานงานความช่วยเหลือทางทหารของชาติตะวันตกให้กับประเทศยูเครน เริ่มมีการจัดตั้งนะครับศูนย์ให้ความช่วยเหลือนะครับรวมไปถึงศูนย์ฝึกอบรมและศูนย์ฝึกกองทัพนะครับให้กับทางประเทศยูเครนเพิ่มขึ้น อันนี้ก็คือการสนับสนุนอีกอย่างหนึ่งนะครับของทางประเทศนาโตที่ได้มีการสนับสนุนให้กับทางประเทศยูเครนในครั้งนี้แหละครับ ซึ่งประธานาธิบดีโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้ของทางประเทศยูเครนนั้น ได้มีการกล่าวสุนทรพจน์ประจำวันจันทร์ที่ผ่านมาครับว่าหน่วยข่าวกรองต่างประเทศ และหน่วยข่าวกรองกลาโหมของยูเครนนั้น ได้มีการส่งมอบรายงานโดยละเอียดอย่างมากเกี่ยวกับความตั้งใจของทางประเทศรัสเซียสำหรับฤดูใบไม้ร่วงและฤดูหนาวที่กำลังก้าวเข้ามานี้สำหรับการรุกรานยูเครนอย่างต่อเนื่อง รายงานดังกล่าว รวมถึงการเปิดเผยเกี่ยวกับการมีส่วนร่วมของเกาหลีเหนือในสงครามครั้งนี้ และความสัมพันธ์ของรัสเซียกับประเทศอื่นๆ ซึ่งน่าเสียดายที่กำลังลงทุนเพื่อยืดเยื้อเวลาให้สงครามนั้นมันก้าวต่อไป ก็คือเอาง่ายๆนะครับทางประเทศยูเครนเขาได้มีการรับสนับสนุนนะครับจากกลุ่มพันธมิตรนาโตแต่ทว่าทางประเทศรัสเซียนั้นนะครับก็มีการสนับสนุนจากกลุ่มพันธมิตรของประเทศเขาเหมือนกัน นั่นก็คือทางประเทศรัสเซียนะครับได้มีการสนับสนุนจากประเทศอิหร่าน โดยอิหร่านนะครับจะมีการส่งโดรนให้กับทางประเทศรัสเซียอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าประเทศอิหร่านนี้เขาได้มีการผลิตโดรนนะครับใช้ภายในประเทศรวมไปถึงขีปนาวุธอะไรต่างๆ แต่ทว่าเทคโนโลยีของขีปนาวุธอิหร่านส่วนตัวแอดยังมองว่าประเทศรัสเซียนั้นค่อนข้างที่จะยังดีกว่า แต่ส่วนเรื่องโดรนนั้นของทางประเทศอิหร่านน่าจะเหนือกว่าของประเทศรัสเซีย อิหร่านนั้นนะครับก็เลยส่งโดรนเข้ามาสนับสนุนให้กับประเทศรัสเซีย เพื่อเอาไว้โจมตีในประเทศยูเครนนั่นเอง นอกจากนี้อีกสนธิสัญญาหนึ่งนะครับที่ได้มีการจับมือกันของประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูตินนะครับกับทางคิมจองอึนผู้นำเผด็จการของเกาหลีเหนือ เกาหลีเหนือนั้นนะครับก็ได้มีการส่งระบบอาวุธนะครับให้กับทางประเทศรัสเซีย และยังมีการส่งทหารนะครับซึ่งตอนแรกประเทศเกาหลีเหนือนั้นระบุว่าจะส่งทหารที่เป็นทหารช่างเข้าไปในประเทศรัสเซียแต่ทว่าในช่วงหลังมานี้นะครับเริ่มมีการพบศพและมีการเห็นทหารของเกาหลีเหนือเพื่อเข้าไปจู่โจมในประเทศยูเครนมากขึ้นอาจจะมองได้ว่าทางประเทศเกาหลีเหนือหรือว่าอาณาจักรคิมแลนด์นั้นอาจจะส่งทหารเข้าไปช่วยรัสเซียรบนอกจากทหารที่เข้าไปซ่อมแซมและเข้าไปสร้างฐานเพียงเท่านั้นแล้วล่ะครับเราก็ได้เห็นนะครับว่าทั้งสองฝ่ายก็มีฝ่ายที่สนับสนุนด้วยเช่นกันและในครั้งนี้นะครับทางประเทศยูเครนก็ออกมากล่าวว่าประเทศรัสเซียนั้นที่ได้รับการสนับสนุนจากประเทศอื่นๆมันแค่ทำให้ยืดเยื้อเวลาสงครามไปเพียงเท่านั้นมันจะไม่ประสบผลสำเร็จและประธานาธิบดีเซเลนสกี้นะครับก็ยังออกมาเตือนว่าใครก็ตามที่ช่วยเหลือรัสเซียเราจะตอบโต้ด้วยความรุนแรงเท่าที่จำเป็นเพื่อปกป้องประเทศยูเครนอันนี้ก็คือคำกล่าวนะครับของทางวลาดิมีร์ เซเลนสกี้ เขาบอกว่าจะมีการทำงานร่วมกับพันธมิตรของเราเพื่อให้แน่ใจว่าเจตนาของรัสเซียนั้นที่จะเข้ามาบุกยึดประเทศยูเครนนั้นจะไม่เป็นผลสำเร็จ เซเลนสกี้ยังมีการกล่าวเสริมอีกว่าในสัปดาห์นี้ยูเครนจะนำเสนอแผนยุทธศาสตร์ของเราในการกดดันรัสเซียให้ยุติสงครามนี้อย่างยุติธรรมต่อพันธมิตรทุกรายในประเทศยุโรปแผนยุทธศาสตร์นี้เรียกว่าชัยชนะแต่ทว่าแผนการนี้นะครับก็ยังไม่เปิดเผยต่อสาธารณชนนะครับซึ่งแอดมองว่านะครับแผนชัยชนะของเซเลนสกี้นี้น่าจะเกี่ยวข้องกับการขอระบบอาวุธนะครับหรือว่าขอขีปนาวุธพิสัยไกลของสหรัฐอเมริกาเพื่อจะนำไปโจมตีในหลายพื้นที่ของประเทศรัสเซียซึ่งเป็นสิ่งที่อเมริกานั้นไม่สามารถที่จะมอบให้กับทางประเทศยูเครนได้เพราะว่าทางประเทศยูเครนนั้นได้มีการร้องขอซ้ำแล้วซ้ำเล่าเกี่ยวกับขีปนาวุธเหล่านี้แต่ทว่าทางประเทศอเมริกานั้นก็ยังคงนิ่งเฉยและไม่ได้มีการตอบโต้ปฏิกิริยาอะไรใดๆกับทางประเทศยูเครนถ้าเกิดใครอยากรู้ว่ายูเครนนั้นเขาร้องขออะไรไปเดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับใต้คลิปแอดได้ทำคลิปเล่าเรื่องราวเรื่องนั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนตัวแอดนะครับมองว่าการโจมตีของรัสเซียครั้งนี้เพื่อเร่งกดดันนะครับเพราะว่าอีกไม่นานฤดูใบไม้ร่วงผ่านพ้นไปฤดูหนาวเข้ามามันเป็นช่วงเวลาที่ลำบากมากสำหรับทหารในภูมิภาคนั้นเพราะว่าทั้งความหนาวเหน็บอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นในทั่วประเทศรัสเซียและยูเครนนั้นมันจะส่งผลต่อการสู้รบได้อย่างมากและถ้าเกิดว่าประเทศไหนยังคงเอาชนะภัยคุกคามจากสภาพภูมิอากาศนั้นได้อาจจะเป็นฝ่ายที่ได้มีการสู้รบและโจมตีเข้าไปมากยิ่งขึ้นนั่นเองส่วนตัวแอดมองว่านะครับตราบใดที่ทางประเทศยูเครนนั้นยังไม่โดนปลดเปลื้องพันธนาการจากกลุ่มประเทศนาโตที่รับมอบอาวุธมา แอดยังมองว่าประเทศยูเครนนั้นยังห่างชั้นกับประเทศรัสเซียค่อนข้างเยอะ ถามตัวแอดนะครับว่าอยากให้ฝ่ายไหนเป็นฝ่ายชนะส่วนตัวแอดนั้นขอบอกเลยครับว่าไม่ได้อยากให้ใครชนะทั้งนั้นอยากให้ทั้งคู่นะครับยุติสงครามและได้มีการตกลงเจรจากันให้เกิดความสันติภาพมากที่สุดข้อเรียกร้องของรัสเซียเขาเรียกร้องอะไรยูเครนต้องการอะไรหาจุดกึ่งกลางที่มันดีที่สุดให้กับสองฝ่ายและกลุ่มประเทศนาโตจะได้ไม่มีปัญหาต่อไปในอนาคตภายภาคหน้าอันนี้ก็คือมุมมองและความคิดเห็นของแอดนะครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับเรื่องราวเรื่องนี้อย่าลืมแสดงความคิดเห็นและมุมมองของเพื่อนๆผ่านใต้คอมเมนต์เลยแอดรออ่านความคิดเห็นและมุมมองของเพื่อนๆทุกคนอยู่ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดด้วยละกันนะครับและที่สำคัญนั้นอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่แอดจะนำมาอัปเดตและเสนอให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันในอนาคตต่อไปข้างหน้าด้วยละครับถ้าคุณคิดว่าข่าวสารเรื่องราวเรื่องนี้น่าสนใจก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนของคุณนั้นได้รับชมรับฟังและเข้ามาวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันด้วยครับสำหรับวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ
Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Hey, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong.